อ่ะแนะนำผมสตางค์นะสติไม่อยู่อะ
นี่แจ็คครับ นี่โอมบอมครับ
สติขอพูดเก่ง
นี่ก็จะสัมภาษณ์สบายๆ บอมครับ บอม
โอ้โห
เกี่ยวกับเรื่องการเมืองครับสัมภาษณ์สบายๆเกี่ยวกับเรื่องการเมือง
แล้วเราจะลงที่
อยากอยากให้เล่าเกี่ยวกับการปฏิวัติที่คิวบาหน่อยครับ
คิดว่าพม่าควรปล่อยตัวองซานซูจีไหมครับ
โอ้โห แต่ละคน SLR กันแบบว่า
คิดว่า
ถามเล่นๆครับ
โอ้โหเสียง
คิด
ไม่เป็นไร
ซัตเตอร์
ว่า
เฮ้ย เอาวิดีโอมาอัดเสียงชัตเตอร์ให้ดูหน่อย
อ่าเล่นได้
ตั้งตั้งถ่ายตรงกลางเลยนะ
จะลงดาราไม่สัมภาษณ์ละ
ถ่าย
คือผมไม่ได้เก่งน้องเขาสองคนผม
ผม
ผมถามอะไรพลาดไปขอโทษไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ ผมโง่จริง ๆ ครับ ผมบอกไว้ก่อน เอางี้โครงการนี้เกิดจากอะไรที่พาแฟนคลับมาซิดนีย์มันเริ่มขึ้นยังไง
อ่ะมันก็เริ่มมาจากการที่เราสองคนได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของ
นะครับโทษนะครับ
AFC ก่อนนะครับโปรแกรมที่ชื่อ AFC Academy Fantasia 4แล้วก็แข่งขันมาจนจนจบโปรแกรมอ่าแล้วก็ออกจากบ้านมาเราก็มีผลงานเพลง
หล่อไปก่อนแล้วกันเนี่ย
ผลงานอ่าต่างๆนานา แล้วก็กลุ่มแฟนคลับเนี่ยเป็นกลุ่มที่เขาคอยสนับสนุนเราบางคนก็ตั้งแต่ในบ้านแล้วบางคนมารู้จักเราเราทีหลังเรามีผลงานออกมานะครับ แล้วก็อ่าทางบริษัทเราเนี่ยแฟนเชียร่วมกับการบินไทยก็จัดขึ้นเพื่อเป็นการตอบแทนอ่ากำลังใจดีๆที่เขามีให้กับเรา
เอาไว้ ยืมมา ยืมใส่ได้เลย
ตามที่เรานึก
ตอน
เอาพี่เอาสาระอันนี้อะไรสาระ
ไร้สาระบ้าง
อ่าอะไรสาระมา
คาดหวังอะไรจากซิดนีย์ครับ
ก็คาดหวังไว้มากครับผมก็ตั้งแต่
มันจะได้ลงหน้าปก ไม่ใช่
เริ่ม
ไม่ใช่
เริ่มเริ่มไร้สาระแล้วเพราะว่า
รู้เปล่าว่าจริง ๆ มันต้องออกแล้วเมื่อวานนี้เขาเลื่อนรอสองคนเนี่ย
คือจริง ๆหนังสือพิมพ์เนี่ยปิดต้นฉบับไปแล้ว
แล้วครับ อ่า
พอได้ข่าวว่า
เรามาป่วน
ถูกต้อง
พวกผมเนี่ยต้องทำงานเพิ่มจากเดิมครับ เหนื่อยมากตังค์ก็ไม่ได้ ไม่รู้ว่าแฟนคลับจะช่วยอะไรได้บ้างไหม
คือจะบอกว่าตอนแรกวางแปลนไว้ว่าเอาฟิล์มรัฐภูมิขึ้นปก แต่พอรู้ว่านัดกับต้นมาเนี่ย
เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลย
รู้ซะบ้างว่าใครดังกว่าเดี๋ยวนี้ โอ้ย ไม่ใช่ละ
เฮ้ยไอ้ฟิล์มไอ้ฟิล์มเฮ้ย
ไม่ใช่นะครับ
เอางี้
ทีมเขาก็มีดีของเขา
จริงมาซิดนีย์เนี่ยต้นกับนัทเป็นคนเลือกหรือว่าทางผู้บริหาร
ก็
ทำไมถึงมาเลือกมาซิดนีย์อะ
มันดูหมีแพนด้าหรือเปล่า
จริงๆแล้วมันก็
มีแพนด้าไปเชียงใหม่
เราต้องบอกว่านี่ไม่ใช่ทริปแรก
อ่า
อ่า ก็ไปไปมาหลายที่แล้ว
อันนี้ก็ถ้าถ้านับทุกๆทริปที่เราไปมาเนี่ย ก็เป็นทริปที่สิบแล้ว
ไม่ไม่ถึงนะครับ ไม่ถึง
สิบลบอ่าหก
อารมณ์ไม่ถึงด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอสาระก่อน
กำลังนับนิ้วอยู่
พูดถูกมากเลยครับ